สำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมากนะคะกับกรณีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศค่ะก็คือเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะโดยผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่าทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยไม่ผ่านการโหวตเห็นชอบจากสว 250 คนนะคะทำให้มีการชวดเก้าอี้นายกในการโหวตรอบแรกค่ะหลายๆคนแน่นอนค่ะว่าที่ได้มีการติดตามเรื่องราวของการเมืองนะคะก็เลยออกมาแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นกับกรณีดังกล่าวไม่เว้นแม้แต่คนดังคนบันเทิงอย่างนางแบบแล้วก็นักแสดงสาวคนสวยอย่างก็คือคาริสาสปริงเก็ตค่ะต้องบอกว่าเธอคนนี้นะคะมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram Story ค่ะบอกว่าโมโหอ่ะเบื่อกฎเกณฑ์ด่านต่างๆไม่เป็นจริงไม่เป็นธรรมชาติเลยถ้าเอาแต่ใจจะให้คนเขาหาเสียงทำไมให้ออกไปเลือกตั้งทำไมแล้วถ้าเสียงของประชาชนไม่มีค่ามันไม่สำคัญเนี่ยเลิกอ้างว่าเราเป็นประชาธิปไตยเลิกเก็บภาษีซะเพราะว่าไม่อยากเอาเงินตัวเองให้กับคนแบบเนี้ยมาตัดสินทิศทางของชีวิตมันบ้งมากเลยแม่กรรมการอึ้งทุกข้อที่ท่านอ้างเลิกอ้างเข้าใจหน่อยนอกจากนี้ค่ะคาริสาเองเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นอีกนะคะบอกว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะท่านประธานที่เคารพเราเลือกแล้วเราเห็นตรงกันแล้วประชาธิปไตยสุดๆไม่มีการเอาแต่ใจเลยท่านไม่อ้างได้ไหมท่านไม่เขินเงินเดือนที่มาจากภาษีของพวกเราเลยท่านไม่สงสารพวกเราที่ต้องอยู่ในประเทศไทยนี้อีกเกินครึ่งชีวิตเลยเหรอคะท่านคือกฎเกณฑ์ที่ท่านตั้งเนี่ยมันหดหู่มากๆเลยท้อซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่คาริสาเนี่ยโพสต์ออกไปค่ะมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานามากมายนะคะบางคนเห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วยโดยมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าไม่กล้าดูเลยเอาจริงๆรู้สึกว่าปวดใจมากมันท้อจริงๆสงสัยว่าให้ออกไปเลือกตั้งทำไมทางด้านของคาริสาเองค่ะก็ได้มีการตอบกลับนะคะว่าท้อพี่หนูยังเด็กบ้านก็ยังไม่เสร็จเลยลูกก็ยังไม่มีดูดิแล้วต้องอยู่ที่นี่อีก60ปีอะท้อเหลือเกินซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะมาตอบกลับคาริสาค่ะบอกว่าไปอยู่ประเทศอื่นที่คิดว่าเป็นประเทศไทยก็ได้นะที่ดีกว่าประเทศไทยก็ได้นะขออภัยค่ะเขาบอกว่าไปอยู่ประเทศอื่นที่คิดว่าดีกว่าประเทศไทยก็ได้นะ ซึ่งงานนี้ค่ะหลายคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวมากมายเลยนะคะโดยตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคาริสาต้องย้ายประเทศล่ะเพียงเพราะว่าแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยแค่นี้หรอกับกฎกติกาต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาแค่นี้ต้องไล่ให้ไปอยู่ต่างประเทศเลยเหรอโหวตนายกกับแค่นี้คือทำไมต้องขนาดนั้นเลยเหรอทั้งๆที่แบบ ตามหลักสากลแล้วอะในระบบประชาธิปไตยพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดควรจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแค่นี้เองทำไมต้องไปไล่เขาด้วยขนาดนั้นล่ะอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนฮือฮาขึ้นมานั่นเองค่ะ